ในที่สุดก็มีคนรวมเอาบริการสตรีมมิ่งที่เราจะต้องไปดูหลายๆยี่ห้อจ่ายทุกยี่ห้อเป็นเดือนๆรวมมัดแหนมเป็นเจ้าเดียวครับแล้วจ่ายในราคาเดียวเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนมีคนทำแล้วครับนี่คือ AIS Play Ultimate ได้ดูอะไรบ้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ดู Netflix ได้ดู เอช บี โอ Max ได้ดู Disney Hotstar ได้ดู iQIYI ได้ดู viu ได้ดู WeTV โอ้โหสุดยอดนะเป็น เป็นการเปิดแพ็กเกจ ที่ฮือฮาสถานโซเชียลมากๆ <laughs> ผมว่าทุกคนเนี่ยต้องมีความคิดนี้อยู่ในหัวว่า เมื่อไหร่นะจะมีคือทุกวันนี้เราจ่ายเยอะมากผมนี่จ่ายแทบทุกยี่ห้อเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยผมว่าเดือนหนึ่งน่าจะ สองสามพัน บาท นะฮะหรือว่าอาจจะเกินนั้นด้วยซ้ำไปนะฮะคือเราก็อยากจะดูทุกแพลตฟอร์มเนาะแพลตฟอร์มแต่ละอันก็จะมีสิ่งที่น่าอยากดู Netflix ก็อยากดู เอช บี โอ Max ก็อยากดู Disney Hotstar ก็อยากดูนะครับ iQIYI ก็ดี viu ก็ดี WeTV ก็ดีล่าสุดครับ AIS ได้ทำสิ่งนี้ครับที่หลายคนรอมานานผมว่าหลายคนกรี๊ดแล้วก็หลายคนฮือฮามากๆแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากนะครับออกมาทั้งหมดนี้ครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใน Play Ultimate Play Ultimate ได้ดูถึง หก อย่างนะครับที่เป็นค่าบริการรายเดือนที่คุณต้องเสียแยกต่างหาก ได้ Netflix Premium ดูในคมชัดระดับ สี่ เค ได้ดู เอช บี โอ Max นะครับในระดับ Ultimate ชัด สี่ เค ได้ดู Disney Hotstar Premium ความคมชัด สี่ เค แค่ สาม อย่างนี้ ก็เออปิ่มปิ่มเก้าร้อยแล้วนะผมว่าคุ้มแล้วนะนะฮะได้ดู สี่ เค ด้วยคือเป็นแพ็กเกจพรีเมียมของเขาเลยแล้วยังได้ดูอีกสามเจ้าครับนั่นก็คือ iQIYI ตัวนี้จะได้แพ็กเกจ วี ไอ พี มาตรฐานนะครับเป็นความคมชัด Full เอช ดี แล้วก็ viu ครับหรือ viu นะฮะตัวนี้ก็เป็นพรีเมียมความคมชัด Full เอช ดี แล้วก็ WeTV ในแพ็กเกจ วี ไอ พี ความคมชัด Full เอช ดี อีก ยังไม่จบแค่นี้ครับยังมีช่องพรีเมียมอีก ยี่สิบสอง ช่องผ่านทาง AIS Play นะครับมี เอช บี โอ ซี เอ็น เอ็น Discovery Channel Cartoon Network โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยคุ้มค่ามากๆ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนยังไม่รวมแวตถ้ารวมแวตจะกลายเป็น หนึ่งพันหกสิบแปดจุดเก้าสาม ต่อเดือนดูผ่านอะไรได้บ้างดูได้ทั้งบนมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊ก พี ซี แล้วก็ทีวี ดูพร้อมกันได้กี่อุปกรณ์นะฮะอย่าง Netflix เนี่ยดูได้สี่อุปกรณ์แต่ต้องอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับ Max นะ เอช บี โอ Max Ultimate ก็ได้ สี่ อุปกรณ์ Disney ก็ได้ สี่ อุปกรณ์นะครับ iQIYI ได้ สอง อุปกรณ์ viu ได้ ห้า อุปกรณ์ WeTV ได้ สอง อุปกรณ์ ส่วนช่องที่เหลืออีก ยี่สิบสอง ช่องที่อยู่ใน Play Ultimate นะครับ ถ้าใครอยากจะดูก็จะดูพร้อมกันได้ สี่ อุปกรณ์ ดูผ่าน ทางช่องทางต่อไปนี้ ผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านทาง Apple ที วี ผ่านทาง Samsung ที วี นะฮะ Chromecast นะครับ หรือว่ากล่อง AIS Play Box แล้วก็แอปพลิเคชัน AIS Play นะฮะ ดอยแซนก็ทำมาไว้ว่า แพ็กเกจนี้สามารถตั้งตี้ได้ไหมเออเขาบอกว่าถ้ายึดตามตัวเลขต่ำสุดของสตรีมมิ่งที่ดูดูแล้วไม่ชนกันก็คือได้สองจอ แต่มันจะมีปัญหาเรื่องที่อยู่บ้านเดียวกันป่ะ น่าจะมีเนาะนะฮะ ก็คือถ้าหารกันก็จะตกเดือนละห้าร้อยสามสิบสี่บาทต่อเดือน แต่ถ้าจะเอาสี่คนหารสี่คนก็เหลือสอง หกร้อยหกสิบเจ็ด แต่ต้องไม่ดู Netflix บนทีวีต้องไปดูบนมือถืออย่างเดียวเพราะไม่งั้นจะเจอปัญหาเรื่องของ Netflix ที่จะต้องดูในบ้านเดียวกันเท่านั้นใน location เดียวกันเท่านั้น ถามว่าแพ็กเกจนี้ถ้าจ่ายแยกคุ้มกว่าไหมอ่ะ Netflix สี่ร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน เอช บี โอ Max สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน Disney Hotstar สองร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือน iQIYI หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน viu หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท WeTV หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้าจ่ายแยกทั้งหมด หก อันนี้ไม่นับ ยี่สิบสอง ช่องของ AIS Play อันนั้นถือว่าเป็นของแถมนะครับ ถ้านับทั้งหมดนี้คุณจะต้องจ่ายรายเดือน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ บาทต่อเดือน ถ้าเทียบกับ Play Ultimate ที่คุณจ่ายรวมแวตแล้ว หนึ่งพันหกร้อย เอ้ย หนึ่งพัน กับหกสิบแปด บาทต่อเดือนเนี่ย จะถูกกว่า สามร้อยสามสิบห้า บาทต่อเดือน ข้อดีคือผมว่า มันรวมอยู่ในที่เดียว นะฮะ รวมอยู่ในที่เดียวเลย แล้วก็จ่ายทีเดียวเลย มันก็ดูแบบจัดค่าใช้จ่ายจัดการเป็นระเบียบดีนะฮะ แต่อย่าลืมว่าไอ้พวกบริการเหล่านี้ถ้าเราจ่ายรายปีมันจะถูกกว่าเดิมนะ ถ้าจ่ายรายปีเนี่ยนะฮะมันจะถูกลงแค่นิดเดียวเองนะฮะคือถ้าเทียบกับเราไปจ่ายรายปีแยกเนี่ยแล้วมาจ่าย AIS ซึ่งราคาเท่าเดิมตลอดรายปีก็เท่านี้แหละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะจะต่างกันแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อปี เออ ก็น่าคิดบางคนอาจจะบอกว่าดูแยกแบบเดิมก็ดีแล้วนะฮะก็แล้วแต่นะครับแต่บางคนคิดว่าแบบนี้คุ้มก็ลองดูนะฮะผมว่าก็ก็ดีฮะมันก็รวมๆกันก็ถูกดี ถ้าถามผมนะผมติดอยู่อย่างเดียวในแพ็คนี้คือทุกอย่างชอบหมดเลยนะ ขาดอะไรรู้ป่ะขาด Amazon Prime <laughs> ผมดู Amazon Prime ด้วยไง ผมก็มีซีรีส์อะไรใน Amazon Prime ที่ชอบดูหลายอัน หลังๆ Amazon Prime เนี่ย ก็เริ่มมีพวกซีรีส์เกาหลี ซึ่งจะเป็นผู้สร้าง คนละโซนกันนะ คนละบริษัทกัน หรือว่าบริษัทเดียวกันกับที่ทำให้ Netflix แหละ แต่เขาก็มารับจ้างทาง Prime ทำด้วย แล้วก็มีหนังเป็นแบบหนังสไตล์แบบว่ามันๆอ่ะ หนังบูบู หนังสนุกสนุก หนังแอคชั่นอะไรเงี้ย ก็มีเยอะนะ Prime นะฮะ คือแพ็คนี้ถ้ามี Prime เข้ามาด้วย ราคาอาจจะแหมแต่ก็เข้าใจเขานะ ถ้ามี Prime เข้ามาด้วยก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ได้หรอก แต่ถ้ามี Prime เข้ามาด้วยแล้วอาจจะเป็นพันกับนิดๆอะไรเงี้ย หรือพันกับหลักสิบ ผมเอาเลยนะ ซื้อเลย แต่อันนี้ก็หวั่นไหวแล้วล่ะ น่าจะโดนด้วยแล้วล่ะ <laughs> เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะฮะ ปัญหาคือเราต้องไปยกเลิกอันที่เราจ่ายจ่ายไว้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มาเป็นสมาชิกใหม่กับทาง AIS Play Ultimate อันเดียวนะฮะ ไม่รู้จะยุ่งยากแค่ไหน แต่หลายคนน่าจะชอบกับแพ็คนี้ ใครสนใจนะฮะ วิธีการคือคุณต้องเป็นลูกค้า AIS ครับ มีซิม AIS อยู่แล้ว ใช้งานมาไม่ต่ำกว่า สาม เดือน คุณสามารถสมัคร AIS Play Ultimate นี้ได้เลย กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกครับ นะฮะ ก็จะสามารถสมัคร AIS Play Ultimate นี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการรวมกันที่สร้างความฮือฮาในวงการได้พอสมควร หลายคนน่าจะชอบ หลายคนที่ คือถ้าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มสนใจสตรีมมิ่ง แล้วเมื่อก่อนยังไม่เคยเป็นเจ้าไหนเลย อาจจะเป็น Netflix เจ้าเดียว สมมติคุณจ่าย Netflix เจ้าเดียวอยู่ สี่ร้อยสิบเก้า บาท ไม่ได้ตั้งตี้กับใครด้วย เพราะมันตี้ยากใช่ไหมฮะ คุณอาจจะยอมจ่ายเพิ่มขึ้น แล้วมีอะไรอย่างอื่นให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าคุณมีเวลาดูนะ หรือบางคนชื่นชอบดูสตรีมมิ่งอยู่แล้ว อยู่บนรถไฟฟ้าก็ดูบนมือถือ อยู่บ้านก็ดูบนทีวี อย่างเงี้ยแพ็กเกจนี้จะคุ้มโคตรคุ้มเลย คุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทองอีกครับ
ล้ำหน้าโชว์